はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปลง Limited Quest ตัวที่ สาม ของกิจกรรม ฉลองครบรอบสิบเอ็ดปี pso2 กันนะครับ ซึ่งจะเป็น Limited Quest ตัวสุดท้ายของกิจกรรมในครั้งนี้กันแล้ว แล้วก็รูปแบบตัว Quest เนี่ยก็จะเหมือนกับ Limited Quest อันแรกของกิจกรรมในครั้งนี้กันเลยนะครับอ่ะแล้วก็มาดูที่ตรง Quest Counter แล้วก็เลือกหัวข้อ Limited Quest นะครับ และนี่ก็จะเป็นตัว quest สุดท้ายของกิจกรรมในครั้งนี้กับตัว Nazun Big Quiz ใน part ที่ สอง นะครับ ก็คือจะเป็นตัว quest ตอบคำถามนั่นเองนะครับ ซึ่งตัว quest นี้ก็เป็น quest ที่เราสามารถลงได้สูงสุดทั้งหมด แปด คนด้วยกัน มอนสเตอร์ที่ได้เจอนั้นก็คือจะเป็นเลเวล เจ็ดสิบสอง กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับเงื่อนไขการเข้าตัว quest นี้ก็คือจะดูที่ตัวแต้ม Battle Power ต้องการแต้ม Battle Power ตั้งแต่ สามพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ขึ้นไปถึงสามารถลงตัว quest นี้ได้เงื่อนไขการผ่านของตัว quest นี้นะครับก็คือจะเป็นการที่เรากำจัดบอสสุดท้ายได้ก็ถือว่าเป็นการจบตัว quest กันแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับเงื่อนไขการล้มเหลวก็คือมีการใช้เวลามากกว่า สามสิบ นาทีตัว quest ก็จะล้มเหลวนะครับอ่านี่คือรายละเอียดพื้นฐานของตัว quest นี้ ต่อมาก็จะเป็นของรางวัลที่เราจะได้รับกันมาในทุกรอบที่มีการผ่านตัว quest นี้นะครับ อย่างแรกก็คือจะเป็นตัวแต้ม Zero Point ทั้งหมด สามหมื่น แต้ม แล้วก็อันนี้เนี่ยที่เห็นเป็น สี่หมื่นห้าพัน นะครับ นั่นก็เพราะว่ามันมีการบวกเรื่องเกี่ยวกับตัว boost ของกิจกรรมนะ ก็คือในช่วงสัปดาห์สุดท้ายนี้ มันจะมีการเพิ่มแต้มของ Limited Quest เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยจากเดิมที่เป็น สามหมื่น แต้ม ก็เลยกลายเป็น สี่หมื่นห้าพัน แต้มนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับของรางวัลถัดมาก็คือจะเป็นตัวไอเทมที่เป็นโฟลันชังขั้นที่ สอง ทั้งแบบ A แล้วก็แบบ B อย่างละ สาม ก้อนด้วยกันนะครับอันนี้จะเป็นของรางวัลที่เราจะได้รับกันมาในทุกรอบกันเลยนะ แต่ว่าของรางวัลตรงนี้นั้นมันจะเปลี่ยนไปตาม rank ที่เรามีการจบกันได้ ซึ่ง rank ของตัว quest นี้ก็คือจะวัดกันที่เราเรามีการตอบคำถามเนี่ยได้ถูกมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าหากว่าตอบถูกครบทุกข้อก็คือจะเป็น หก ข้อนั้น ก็จะรับเป็น rank S แล้วก็จะรับของรางวัลทั้งหมดเนี่ยไปกันหมดกันไปเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็น rank A สำหรับ rank A เนี่ยก็คือมีการตอบถูกตั้งแต่ สาม ข้อไปจนถึง ห้า ข้อด้วยกันนะครับ แล้วก็ของรางวัลก็คือจะเป็นตัวแต้มที่ลดลงมาเป็น สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็บวกกับอีเวนต์ก็เลยกลายเป็น สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ แล้วก็สำหรับโฟรันช้างนั้นก็จะลดลงเหลืออย่างละสองก้อนด้วยกันนะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น rank B สำหรับ rank B นะครับก็คือมีการตอบถูกตั้งแต่ หนึ่ง ข้อจนถึง สอง ข้อเท่านั้น แล้วก็จะรับของรางวัลที่เป็นตัวแต้มเนี่ย สองหมื่นห้าพัน แต้ม บวกอีเวนต์ก็เลยกลายเป็น สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แต้มต่อรอบนะครับ แล้วก็โฟรันช้างขั้นที่ สอง นั้นก็จะเหลือแค่อย่างละ หนึ่ง ก้อนด้วยกันนะ แล้วก็ถ้าหากว่าตอบไม่ถูกเลยก็คือจะได้รับเป็น rank C ที่จะได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวแต้มเท่านั้นนะครับ ซึ่งแต้มเนี่ยจะเหลือแค่ เจ็ดพันห้าร้อย แต้ม บวกกับอีเวนต์ก็เลยกลายเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ อันนี้จะเป็นของรางวัลที่เราจะได้ทุกครั้งที่แบบมีการเล่นตัว quest นี้ผ่านหนึ่งรอบ แล้วก็จะวัดกันที่ในเรื่องเกี่ยวกับตัว rank นั่นเองนะครับ แต่ว่าตัว quest นี้ก็จะยังมีการ drop ของเหมือนเดิมนะ ซึ่งของ drop เนี่ยก็จะไปวัดกันในตอนสุดท้ายที่เรามีการเล่นจบตัว quest นี้นะครับ โอเค เข้ามาในตัว quest กันแล้วนะครับและนี่ก็จะเป็น quest ตอบคำถามใน part ที่สองนะครับ ก็คือจะใช้ตรงโซนฝั่งของเขตหิมะคุวาริสุเนี่ยเป็นแผนที่นะ แล้วก็หลักการตอบคำถามเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือจะเป็นการที่ให้เราไปยืนตรงแท่นที่ได้มีการระบุคำตอบเอาไว้นะครับ ซึ่งสำหรับข้อ หนึ่ง กับข้อ สองเนี่ยก็คือจะเป็นการที่ตอบคำถามแบบเป็น yes กับ no ว่าเขาเนี่ยเป็นแบบใช่หรือไม่ แล้วก็ข้อที่ สาม มันจะมีการเปลี่ยนเป็นเหมือนกับเป็นการเรียงลำดับนะครับ แล้วก็ข้อ สี่ กับ ห้า ก็จะเป็นการตอบคำถามที่มีตัวเลือกในทั้งหมด สี่ choice ด้วยกัน แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือจะเป็นการถามว่าตัว Record Device เนี่ยมันเป็น Record Device ที่มีชื่อว่าอะไรจากการที่หยิบภาพขึ้นมาให้ดูประมาณนี้นะครับ ซึ่งนี่จะเป็นชุดคำถามของตัว part ที่ สองนะอ่ะแล้วก็เรามาเริ่มตัว quest กันเลยดีกว่านะครับ
テンション上げていきましょう。
ซึ่งผมก็จะขอใช้หลักการเดิมนะครับว่าอ่าอันนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซีเรียสเรื่องเกี่ยวกับคำถามมากก็ได้ คือเห็นใครเนี่ยวิ่งไปตรงไหนเนี่ยเราก็สามารถวิ่งตามคนพวกนั้นอ่ะไปกันได้เลยนะครับ ซึ่งก็ใช้เทคนิคเนี่ยในข้อที่หนึ่ง
それでは参りましょう。
สอง แล้วก็ข้อ สี่ กับข้อ ห้า นะครับ ใครไปไหนเยอะสุดเนี่ยเราก็จะตามเขาไปเลยก็แล้วกันนะอ่ะเริ่มจากคำถามข้อแรก โอเค ผ่าน สอง ข้อแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ใช้วิธีการตามคนหมู่มากไปกันได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็ถัดมาข้อที่ สาม ข้อที่ สามเนี่ยมันจะไม่เชิงคำถามแบบเป็นความรู้ของตัวเกมนะ แต่ว่ามันจะเป็นการที่ให้เราเรียงระดับให้ได้นะครับว่า
それでは
อ่าคนที่โจทย์ต้องการเนี่ยมันอยู่คนระดับที่เท่าไหร่
参りましょう。
แล้วก็อันนี้จะเป็น ห้า คนที่จะมีการบอกข้อมูลนะครับว่าคนข้างหน้าของเขาเนี่ยคือใครอ่าอย่างเช่นนี้จะเป็นการถามประมาณว่าคนสุดท้ายที่เข้ามาเนี่ยคือใครกันแน่ในบรรดาพี่น้องทั้ง
問題です。
ห้า คนนี้นะครับ ซึ่งวิธีการเล่นก็คือเราต้องจำให้ได้ว่าแต่ละคนเนี่ยให้ข้อมูลอะไรว่าอ่าอย่างเช่นอันอันนี้ไดวาใช่ไหมบอกว่าไม่มีใครข้างหน้าเขาเลยแปลว่าคนนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็คือจะเป็นข้างหน้าเขามีอิลูมะข้างหน้ามีคุกกา ข้างหน้ามีไดไดวาสแล้วก็ข้างหน้าเป็นทูรี่นะครับ ซึ่งนี้ถ้าหากเราเรียงระดับนะเมลี่เนี่ยคือคนสุดท้ายที่มานั่นเองนะครับ แล้วก็ทำการตอบเมลี่กันไปได้เลยนะครับ คือเนี่ยวิธีการสังเกตง่ายๆนะ ถ้าหากว่าเป็นการตอบคำถามแบบว่าเออใครคนสุดท้ายเนี่ยก็คือดูในเวลาห้าคนนี้ครับ ใน ห้า คนเนี่ยไม่ได้พูดถึงใครตอบคนนั้นไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นการตอบคนแรกเนี่ยก็คือดูว่าคนไหนที่บอกว่าข้างหน้าเนี่ยไม่มีใครอยู่ก็เลือกคนนั้นไปได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะเป็นการระดับว่าอ่าเป็นคนที่ สอง สาม สี่ อะไรก็ว่ากันไป ซึ่งอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับโจทย์นะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยมันเป็นโจทย์ที่ตอบคำถามคนสุดท้าย ผมก็แค่หาคนที่แบบอ่าไม่อยู่ใน list รายชื่อ เราก็ทำการตอบกันไปได้เลยนะครับ มันจะเป็นในเชิงแบบให้เราเรียงลำดับของ อา ห้าคนนี้แหละเนอะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นการสู้กับบอสระหว่างที่เป็นการขั้นข้อสามกับข้อสี่นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นตัวบอสลิงทั้งสองตัวนี้นะครับอ่าเราทำการสู้กันไป กำจัดบอสเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นคำถามข้อที่ สี่ กับ ห้า ที่มันจะเป็นตัวเลือกทั้งหมดสี่
問題です。
ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งที่เปอร์เซ็นต์การถูกก็จะลดลงไปสักนิดนึง แต่เราก็ยังคงใช้หลักการเดิมก็คือเฮโลไปตามเพื่อนกันได้เลยนะครับ แต่ถามว่าข้อไหนที่เป็นข้อที่เรารู้เนี่ย เราก็สามารถตอบกันได้นะครับอ่าอย่างเช่นอันนี้ก็คือเป็นการถามว่าการได้รับ rank S ของตัว quest พีระมิด Geotic Labyrinth rank หนึ่งเนี่ยตัดแต้ม rank S ที่เท่าไหร่ก็อันนี้จะเป็น สอง ล้านแต้มเราก็สามารถตอบข้อที่เรารู้กันไปได้เลยนะครับ
タイムアップ。正解。問題です。
ถัดมาคำถามข้อที่ ห้า นะครับ พ่อของไอนะมีชื่อว่าอะไร อันนี้ก็ถ้าใครเล่นเรื่องมาก็จะรู้นะครับว่าตอบกาโลแน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะมี choice อะไรบ้างเนี่ย มีคอฟอร์ดไลซาสุแล้วก็บลูด้านะครับ แน่นอนครับว่าเราตอบกาโลอยู่แล้ว อ่ะ ข้อนี้ก็ได้แบบเป็นคำถามแบบรอบอันนี้รอบนี้ก็แบบได้รับคำถามแบบง่ายๆมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำถามข้อที่ สี่ กับ ห้า ที่เป็นตัวเลือกแบบสี่ choice แล้วก็ข้อสุดท้ายในครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการถามว่าตัว Record Device ที่มีการแสดงขึ้นมาเนี่ยมันเป็น Record Device ที่ตำแหน่งไหนนะครับ ซึ่งอันนี้ยังโชคดีที่ว่าตัวเกมเนี่ยมันยังอนุญาตให้เราเปิดแผนที่เช็คกันได้นะครับ เพียงแต่ว่าคำถามข้อที่ หก นี้มีเวลาให้ตอบแค่ สิบ วินาทีนะครับ ก็คือมันจะมีภาพขึ้นมาตรงบริเวณนี้นะ แล้วก็ให้เราดูว่าอันเนี้ยเป็นภาพตรงตำแหน่งไหน แล้วก็คำแนะนำก็คือให้รีบไปดูตัวชื่อเสา Record Device นะครับไหนขึ้นมาสิ อันนี้ก็คือจะเป็นตำแหน่งของอ่าฝั่งของตรงกลางโลนะครับ กับตัวฮารุฟานะอันนี้ซึ่งก็จะเป็นทางทิศตะวันตกนะ ทิศตะวันตกอยู่ในเอ่ยอ่ะก็คือจะเป็นตรงนี้นะครับ เราก็ทำการตอบกันได้เลย คือนี่โชคดีที่ว่ามันยังให้เราเปิดแผนที่ได้ แต่แค่ว่าเวลาจำกัดอ่ะมันน้อย คือมันแค่ สิบ วินาทีเท่านั้นนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นการเล่นตัว quest ตอบคำถามทั้ง หก ข้อในครั้งนี้นะครับ ซึ่งข้อ หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ ห้า เนี่ยเราสามารถเฮโลตามคนอื่นไปได้เลย ส่วนตัวข้อ สาม เนี่ยมันจะเป็นในเชิงเรียงลำดับ แต่ความจริงถ้าหากใครที่ไม่อยากนั่งนั่งไปอ่านของอ่านทั้ง ห้า คนนั้นน่ะเราก็สามารถตามคนอื่นไปก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วข้อสุดท้ายเนี่ยถ้าหากเรามั่นใจว่าเออตรงนี้มันเป็นเสาที่เขาเรียกว่าตรงไหนนะ เราก็สามารถเปิดแผนที่เช็คชื่อกันได้ แล้วก็ตอบตามชื่อนั้นไปได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะได้เจอกับตัวบอสตาเลสเจ้าเก่าอีกแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นในเวอร์ชันของตัวกิจกรรมนะ แล้วมันก็จัดเสร็จปุ๊บเราก็จะจบตัว quest นี้นะครับ โอเค จบ quest เป็นที่เรียบร้อยนะครับและนี่ก็เป็น quest นาซุน Big Quiz ใน part ที่ สอง นะครับ ก็มีการเปลี่ยนลูกเล่นในตอนข้อที่ สาม กับข้อที่ หก ไปใหม่นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีการบอกข้อความเกี่ยวกับของ เอ็น พี ซี ซึ่งนี้เราก็สามารถทำการกดออกตัว quest กันได้เลยสำหรับคนที่ต้องการจะเน้นรอบนะครับอ่าเราก็ทำการคุยแล้วก็จะเป็นการสรุปเรื่องเกี่ยวกับตัว
またの挑戦をお待ちしてます。
rank ของ quest นี้ ซึ่งอันนี้ตอบถูกข้อทั้งหกข้อก็คือจะรับมาแบบเป็น rank S นะครับแล้วก็จะรับตัวแต้ม สี่หมื่นห้าพัน แล้วก็ฟอร์ชันขั้นที่สองอย่างละสามอันด้วยกันเสมอเลยนะครับแล้วก็มีทั้ง อี เอฟ พี เงิน F เซต้าแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นของ drop นะครับซึ่งของ drop ก็จะมีตั้งแต่ตัวหลอดเดฟีที่แบบเป็นของเฟสสองซึ่งจำนวนเนี่ยมันจะสุ่มกันไปตามอาแรดดอปที่เรามีการกดใช้งานกันอยู่นะครับแล้วก็มีอาร์เมนหลอดทั่วไปเกาะอาทองกับดาบทองที่แบบเป็นขั้นแรกแล้วก็จะมีทั้งอาวุธแบบระดับเก้าดาวแล้วก็อาวุธของกิจกรรมกันอยู่ด้วยนะครับก็สามารถมาฟาร์มได้กับตัวของพวกนี้ก็ได้สำหรับคนที่ต้องการจะได้รับทั้งตัวแต้มเพื่อที่จะใช้ในการได้ของกิจกรรมเอ่ยหรือว่าจะมาหาตัวหลอดอาร์เมนหรือตัวว่ากิจกรรมเนี่ยก็สามารถมาฟาร์มกันได้นะครับอ่านี่ก็จะเป็นเรื่องกับตัว quest อา Limited Quest อันที่ สาม อันสุดท้ายของตัวกิจกรรมฉลองครบรอบเจ็ดปี pso2 ในครั้งนี้นะครับอ่านี่ก็จะเป็นข้อมูลที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้ แล้วก็ถ้าในอนาคตมีการเพิ่มกิจกรรมใหม่เข้ามา Limited Quest อะไรใหม่เข้ามาอีกเนี่ยก็สามารถติดตามต่อกันได้ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาทำคลิปแบบนี้กันเหมือนเดิมนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน